ต้อนรับกลับมาถูกระเห็จออกนอก อาชีพใหม่โด่ง อรรถชัย ไร้ที่ยืน ขอโอกาสกลับมารับใช้แผ่นดินอีกครั้ง เป็นอีกหนึ่งพระเอกยุค 80 ถึง 90 ของไทย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีสำหรับโด่ง อรรถชัย อนันตเมฆ ปัจจุบันอายุ 56 ปี เกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2508 ที่จังหวัดนราธิวาส เป็นนักแสดงผู้กำกับชาวไทย โดยโด่งนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบโดมอนแมน จากนั้นก็มีผลงานด้านการแสดง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรกคือเธอร้องไห้เมื่อคืนนี้ 2530 โดยเริ่มแรกบทจับเป็นบทพระเอกกับพระรอง แต่ระยะหลังเริ่มเปลี่ยนเป็นบทตัวร้ายซะส่วนใหญ่ หลังจากนั้นโด่งก็ได้เริ่มผันตัวมาเป็นครูสอนการแสดงและมีงานพิธีกร เขามีผลงานภาพยนตร์ที่ผ่านมาอาทิ ขัง 8 2002 คนไทยทิ้งแผ่นดิน 2010 เป็นต้น ซึ่งหลังจากที่มีผลงานการแสดงมากมาย จวบจนกระทั่งปี 2554 โด่ง อรรถชัยได้รับตำแหน่งเป็นข้าราชการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในสมัยของอดีตนายกหญิง จากนั้นเขาจึงได้ถอยห่างออกจากวงการบันเทิงมาจนถึงปัจจุบัน ข่าวคราวของเขาก็ได้เงียบหายไปจากวงการ โดยเขานั้นใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศตามที่เป็นข่าวดังในช่วงนั้น ซึ่งหากใครติดตามชีวิตของเขาผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ก็จะพบว่าเขาเองมีชีวิตและกิจกรรมส่วนใหญ่ทำที่ต่างประเทศ และมีความเคลื่อนไหว พูดคุยกับแฟนคลับ แสดงความคิดเห็นอยู่เสมอเลยทีเดียว หากใครคิดถึงหนุ่มโด่ง อรรถชัย ก็สามารถไปติดตามกันได้ที่เฟซบุ๊กส่วนตัวของเขากันได้ นายอรรถชัยที่ทั้งสองคนเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เข้าเป็นสมาชิกพรรคอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย และพรรคพลังประชาชน จึงมีความเชื่อมั่นว่าบุคลากรทั้งสองคนจะเข้ามาสร้างเสริมอุดมการณ์ประชาธิปไตยร่วมกันกับพรรคเพื่อไทย เพื่อโอกาสในการสร้างความแข็งแกร่งให้พรรคเป็นสถาบันทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตยต่อไป หลังจากที่เขาได้เดินทางกลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเดินทางออกจากไทยไปนานหลายปี และตอนนี้เองหนุ่มโด่งก็ไม่ได้มีผลงานในวงการบันเทิงให้เราได้ติดตามจนทำเอาแฟนๆ คิดถึงกันมากๆเลยค่ะ